ไม้สวยอัตลักษณ์ชัดอีกหนึ่งรหัสค่ะ สวัสดีพี่ๆค่ะ ต้นนี้เป็นสฟิงค์นะคะ FH 29ค่ะ เป็นไม้ gen 2นะคะ ไม้ที่เข้าผสมเนี่ยเป็นลูกไม้ดัมโบมินนะคะ ซึ่งเป็น gen 1มาเนาะนะคะ มาเข้ากับบุษราคำด่างเหลืองค่ะ ต้นนี้มีความพิเศษคือเป็นไม้โบนัสนะคะ อีกหนึ่งรหัสของที่สวนเลยนะคะ มีการเข้าสีจัดได้ถึงเข้าส้มเลยนะคะ ก้านสั้นนะคะ แล้วก็ใบใหญ่ใบพลิ้วใหญ่แข็งนะคะ ส่วนรากเนี่ยก็จะมีความชัดเจนอีกเรื่องหนึ่งคือรากค่อนข้างใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ ไม้ก้านสั้นรากใหญ่ค่ะ สวยมากค่ะ เป็นไม้โบนัสของที่สวนอีกหนึ่งรหัสค่ะ นี่เจอของสวยหนึ่งต้นค่ะ ใครสนใจสกิดแอดมินได้เลยค่ะ นี่ ดูความด่างค่ะ ต้นนี้สวยมากค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในกระถางหน้ากว้างแบบนี้เลยนะคะ เทียบกับมือแอดมินนะคะ นี่ สวยมากค่ะ